กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายวันชัยสอนศิริสมาชิกวุฒิสภา ในฐานะเลขานุการคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภา ขอเสนอตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ จำนวน ยี่สิบหก คน ทั้งนี้ตามมติที่ประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภาครั้งที่ สิบสามทับสองห้าหกเจ็ด วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอผู้รับรองด้วยครับ ยี่สิบเจ็ด คน
ท่านท่านวันชัยยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ด คนครับ ขออภัยครับท่านประธาน จำนวน ยี่สิบเจ็ด คนครับ ขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้เสนอให้ตั้ง คณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินี้ จำนวน ยี่สิบเจ็ด คนนะครับโดยมีผู้รับรองถูกต้อง จะมีสมาชิกท่านใดขัดข้องหรือมีความเห็นเป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับ ถ้าไม่มีถือว่าที่ประชุมเห็นชอบนะครับ โดยที่ข้อบังคับข้อ แปดสิบสาม วรรคสอง กำหนดว่าในการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติให้คณะ รัฐมนตรีเสนอรายชื่อ ได้ไม่เกินหนึ่งในห้าของจำนวนคณะ กรรมาธิการทั้งหมด เมื่อที่ประชุมมีมติตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน ไม่เกินหนึ่งในห้าของจำนวนกรรมาธิการทั้งหมด จึงเท่ากับไม่เกินห้าคนนะครับ และโดยที่ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้มีประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด คน ได้ร่วมเสนอร่าง พระราชบัญญัติซึ่งข้อบังคับข้อ แปดสิบสี่ บัญญัติว่าการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติที่มีที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเข้าชื่อเสนอ หากวุฒิสภามิได้พิจารณาโดยกรรมาธิการเต็มสภา หรือโดยคณะกรรมาธิการสามัญประจำวุฒิสภาที่เกี่ยวข้อง ให้วุฒิสภาตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้น ประกอบด้วยผู้แทนของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ที่เข้าชื่อเสนอร่างพระราชบัญญัติดังกล่าว ร่วมกัน มีจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของจำนวนกรรมาธิการทั้งหมด ดังนั้นในการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ จึงต้องมีสัดส่วนของคณะกรรมาธิการเป็นไปตามข้อบังคับข้อ แปดสิบสี่ ด้วย เมื่อที่ประชุมมีมติตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน จำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของจำนวนกรรมาธิการทั้งหมด จึงเท่ากับไม่น้อยกว่า เก้า คนนะครับ ขอเชิญท่านรัฐมนตรีเสนอรายชื่อกรรมาธิการครับ
ค่ะกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพค่ะ ดิฉันนางสาวนรีลักษณ์ แพชัยภูมินะคะผู้อำนวยการกองสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมค่ะ ในฐานะผู้แทนของคณะรัฐมนตรีนะคะ ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญในสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีจำนวนสองคนนะคะ ดังนี้นะคะหนึ่งก็คือนายเกิดโชคเกษมวงศ์จิตนะคะ ผู้ตรวจราชการกระทรวงยุติธรรมค่ะ กระทรวงยุติธรรมสองนายจิตรพจน์พัฒนศิลป์กรรมการร่างกฎหมายประจำสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอเชิญผู้แทนของปวงของประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่เข้าชื่อเสนอร่างพระราชบัญญัติเสนอชื่อกรรมาธิการ เก้าท่านนะครับเชิญครับ
ท่านประธานวุฒิสภาและสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพ ดิฉัน ชุมาพร อัญชุมาพรนะคะ ตัวแทน ภาคประชาชนขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการในสัดส่วน การเสนอกฎหมายจากภาคประชาชน หนึ่ง นยนาสุภาพึ่ง สอง อัญชุมาพร สาม ณชเลบุญญาธิสมภาร สี่ ปลายฟ้าเคียวกะโชติรัตน์ ห้า ภาคภูมิพันธวงศ์ หก จรัญคงมั่น เจ็ด สิริธาธานินพฤกษ์ แปด รัฐนนท์คุยยกสุย และ เก้า อาทิตยาอาสา ขอบคุณค่ะ
ต่อไปขอเชิญสมาชิกเสนอรายชื่อกรรมาธิการครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายวันชัยสอนศิริสมาชิกวุฒิสภา ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการในสัดส่วนของสมาชิกวุฒิสภา จำนวน สิบหก คนดังนี้ หนึ่ง ศาสตราจารย์พิเศษกาญจนารัตน์ลีวิโรจน์ สอง นายคำนูนสิทธิสมาน สาม นางจินตนาชัยวรรณการ สี่ นายณรงค์อ่อนสะอาด ห้า นายธานีอ่อนละเอียด หก พลเอกประสาทสุขเกษตร เจ็ด นายปัญญางานเลิศ แปด นางสาวปิยฉัตรวันเฉลิม เก้า นางผานิชนิติทันประภาส สิบ นางสาวภัทรพรวรามิตร สิบเอ็ด นางวรารัตน์อติแพทย์ สิบสอง นายวัลลภตังคณานุรักษ์ สิบสาม พลเอกวินัยสร้างสุขดี สิบสี่ นางสิรินาปวโรลานวิทยา สิบห้า นายอนุพรอรุณรัตน์ และ สิบหก นายอัมพลจินดาวัฒนะ ขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้เสนอรายชื่อกรรมาธิการในสัดส่วนของสมาชิกจำนวน สิบหก คน โดยมีผู้รับรองถูกต้อง จะมีสมาชิกท่านใดเสนอรายชื่อเป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับ ถ้าไม่มีถือว่าที่ประชุมเห็นชอบนะครับ ขอเชิญเลขาธิการวุฒิสภาอ่านรายชื่อกรรมาธิการครับ
รายชื่อกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่พศ จำนวน ยี่สิบเจ็ด คนดังนี้ หนึ่ง นายเกิดโชคเกษมวงศ์จิต สอง นายจิตรพจน์ พัฒนศิลป์ สาม นายจรัญคงมั่น สี่ นายณชเล บุญญาภิสมภาร ห้า นางสาวนายนาสุภาพึ่ง หก นางสาวปลายฟ้าเคียวโกะโชติรัตน์ เจ็ด นายภาคภูมิพันธวงศ์ แปด นายรัฐนนท์ คุยยกสุย เก้า นายสิริธาธานิลพฤกษ์ สิบ นางสาวอันชุมาพร สิบเอ็ด นางสาวอาทิตยาอาสา สิบสอง ศาสตราจารย์พิเศษกาญจนารัตน์ลีวิโรจน์ สิบสาม นายคำนูนสิทธิสมาน สิบสี่ นางจินตนาชัยวรรณาการ สิบห้า นายละลงอ่อนสะอาด สิบหก นายธานีอ่อนละเอียด สิบเจ็ด พลเอกประสาทสุขเกษตร สิบแปด นายปัญญางานเลิศ สิบเก้า นางสาวปิยฉัตรวันเฉลิม ยี่สิบ นางผานิชนิติทันประภาส ยี่สิบเอ็ด นางสาวภัทรพรวรามิตร ยี่สิบสอง นางวรารัตน์อติแพทย์ ยี่สิบสาม นายวัลลภตังคณานุรักษ์ ยี่สิบสี่ พลเอกวินัยสร้างสุขดี ยี่สิบห้า นางศิรินาปวะโลลานวิทยา ยี่สิบหก นายอนุพรอรุณรัตน์ และ ยี่สิบเจ็ด นายอัมพลจินดาวัฒนะ
ครับที่ประชุมจะกำหนดเวลาแปรยติในกี่วันครับ เชิญท่านวันชัยครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายวันชัยสอนศิริสมาชิกวุฒิสภา ขอเสนอกำหนดเวลาแปรยติภายในเจ็ดวันทำการตามข้อบังคับข้อหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับขอผู้รับรองด้วยครับ